สวัสดีครับ ผมพรชนะนิรันดร์ ม.5/12 เลขที่ 40 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโภชนาการที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยนะครับ เริ่มตั้งแต่วัยทารกนะครับ ช่วงวัยทารกแรกเกิดถึง 6 เดือน นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับวัยนี้ เพราะนมแม่มีสารอาหารที่ทารกต้องการอย่างครบถ้วน แต่ถ้าอายุครบ 6 เดือนเข้าสู่ช่วงหย่านม อาจเริ่มให้อาหารบดทีละชนิด เพื่อให้รู้จักการบดเคี้ยว ติดตามดูอาการแพ้ของอาหารชนิดต่างๆ ไม่ควรเติมเกลือ น้ำตาล หรือสารปรุงรสเพื่อไม่ให้เด็กติดหวานและเค็ม สามารถให้นมแม่หรือนมผงสำหรับเด็กทารกไปพร้อมกับการให้อาหารอื่นๆได้นะครับ ต่อมาก็คือวัยเด็ก วัยเด็กก่อนเรียนอายุ 1-5 ปีนะครับ ยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้เยอะมากนัก ควรป้อนอาหารเป็นมื้อเล็กๆ และเป็นของว่างที่มีประโยชน์ ฝึกให้เด็กกินผัก โดยอาจจะหั่นเป็นชิ้นเล็ก สอดแทรกลงไปในอาหารให้มีสีสันสวยงาม น่ารับประทาน ฝึกให้เด็กหยิบจับอาหารด้วยตัวเอง เด็กวัยเรียนอายุ 6-12 ปี ควรให้ความสำคัญกับอาหารเช้า รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ วัยนี้นะครับ มักจะเลือกอาหารที่เข้าถึงได้ง่ายที่มีขายอยู่ทั้งในและนอกโรงเรียน หรือใกล้ที่พักอาศัย ควรมีการให้ความรู้ทางโภชนาการและปลูกฝังพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เหมาะสมนะครับ ควรให้เด็กได้บริโภคนมและผลิตภัณฑ์จากนมเพื่อให้ได้รับโปรตีนและแคลเซียม เพื่อนำไปใช้ในการเติบโตของร่างกาย เสริมให้สร้างกระดูกและฟัน ซึ่งนมที่เหมาะสมสำหรับเด็กก็คือ นมครบส่วนหรือนมไขมันเต็ม เพราะให้พลังงานที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แต่ควรเป็นนมรสจืดที่ไม่ปรุงรสนะครับ มาถึงช่วงวัยรุ่น วัยนี้นะครับ สามารถรับประทานอาหารได้มาก เพราะมีการเจริญเติบโตของร่างกายอย่างรวดเร็ว ต้องการอาหารที่มีพลังงานสูง แต่ให้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน วัยรุ่นมักจะให้ความสำคัญกับรูปร่างและสัดส่วนของร่างกายนะครับ ซึ่งไม่ควรใช้วิธีการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนัก แต่ควรใช้วิธีการรับประทานอาหารให้ถูกสัดส่วนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ วัยผู้ใหญ่ อาหารสำคัญของคนช่วงวัยนี้นะครับ ควรเลือกอาหารที่มีเส้นใยสูง เช่น ผักและผลไม้ ข้าว แป้งที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสี ได้แก่ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต และธัญพืชต่างๆ รับประทานอาหารที่ให้โปรตีนพอประมาณ เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับส่วนสูงของตนเองนะครับ ถึงช่วงวัยสุดท้ายนะครับ คือช่วงผู้สูงอายุช่วงวัยชรานะครับ วัยนี้จะมีการเสื่อมถอยของร่างกาย ดังนั้น ควรรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย และให้คุณค่าทางโภชนาการสูง ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ เลือกโปรตีนคุณภาพดีจากไข่ ปลา และเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ เสริมสร้างกระดูกด้วยนมและผลิตภัณฑ์จากนมนะครับ ปลาเล็กปลาน้อย งาดำ เต้าหู้แข็ง และผักใบเขียวเข้ม ครับ ก็การพูดถึงโภชนาการที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ